โอ้ใครเนี่ย หืม ใครอยู่ในนี้เนี่ย อยู่กับหลานเนี่ย ไอ้ตัวไหน ฮะ ดูซิ ไอ้ตัวไหนเนี่ย ดูหน้าดูตามันสิ ดูหน้าดูตามันสิมันเป็นใครเนี่ย ฮะ ใครเอ่ยใครเนี่ย ตัวอ้วนเนี่ย ฮะ มาอยู่กับหลาน มาเฝ้าหลานเหรอฮะอ้วน หืมหืม เด็กอ้วนนะครับพี่เป๋าตุงเด็กอ้วน นี่มาเฝ้าหลานน้อยมันอยู่เนี่ย เนี่ย <laughs> มาเฝ้าหลานน้อยมันอยู่เนี่ย หืม โอ้ โอ้ ใครเหนียวตัวอ้วนเนี่ยอยู่ในเนี้ยอยู่ในถุงผ้าเนี่ย โอ้มาแย่งที่นอนหลานหมดแล้วเนี่ย ครับหมดเลยเนี่ย มาเฝ้าหลานหรือยังไงอ้วน พี่เป๋าตุงนะครับ พี่เป๋าตุงสุดหล่อนะมาเฝ้าหลาน โอ้